มากนะครับผมแล้วก็ร้องเพลงเสียงใสมากด้วยนะครับยังไงก็ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเนสเลยนะครับ
ไม่รู้ยังไงเราที่ไม่เจอ หรือเปล่าดูมีในใจเธอใจใจใจเธอออกไปจากมือฉันและเธอก็คือมองก็อยากจะ คืนนี้ ง่ายนะมองสักทีปล่อยเราแค่คิดไม่ไกลอยากทำเย็นชาแต่ไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกลหากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปไม่ยังไม่เธอเปิดใจและทีนี้ แล้วฉันจะ ใคร หยุดการฟ้าไปเวลาที่ทำได้เวลาที่จะเข้าไปตามที่เธอฉันก้าวไปดูหน่อยกลัวไม่ใจเธอจะหายไปกลัวไม่จะกลายก็จะเปลี่ยนตัวไม้และคนโชคร้ายก็จะกลายเป็นฉันคนเดิมอีกแล้ว ก็จะไม่ง่ายนะมองสักทีปล่อยเราแค่คิดไม่ไกลเอาอย่าทำเย็นชาจะไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกลหากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปแต่ยังไม่เธอเปิดใจและทีนี้ และฉันจะ กับใครจะไม่ต้องพูดอะไรมากมายเอาไปทิ้งอย่างให้มันพาไปไหนไหนบ้านเธออยู่ไหนขับแท็กซี่เชื่อพี่จะไม่ปลอดภัยไม่ต้องกลัวว่าพี่จะเจ้าชู้ขนาดนักร้องยังต้องตีตั้งแต่รูถ้าเธอไม่เชื่อก็ขอให้เธอมาลองดูมันผ่านมาแล้วยุคที่พี่นั้นเคยเฟื่องฟูอ่ะไอ้เธอไม่รู้ไม่เชื่อแนะนำออกตัวแรงขนาดนี้อ่ะนานๆแม่จะบอกทีอ้าว แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกลหากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปแต่ยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ แล้วฉันจะ อยากทำเย็นชาแต่ไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกลหากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปแต่ยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ แล้วฉันจะ กับใคร อ้าว อ้าว อ้าวขอบคุณค่ะ สุดท้ายแล้ว แล้วฉันจะ กับใคร ขอบคุณค่ะ โอ้โหเดี๋ยวขอรับรางวัลด้วยไหมคะโอ้จริงๆไหมคะน่ารักไหมอ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะโอ้ยขอบคุณนะคะเดี๋ยวขอรับดอกกุหลาบก่อน ระวังหนามปักด้วยเขาบอกขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทั้งข้างล่าง โอ้ยเจ็บคอ สวัสดีข้างล่างแล้วก็ชั้นสูงๆข้างบนด้วยนะคะกับแฟนๆชาวอุดรเอ้ยอุบล จะลองว่าฟังกันอยู่หรือเปล่า อุบลราชธานีนะคะในขอเสียงชาว AF หน่อยได้ไหมคะ